สวัสดีค่ะ คิมออนไลน์ช้อปปิ้งค่ะ สำหรับวันนี้คิมออนไลน์ก็มาพบกับนักลงทุนอีกแล้วนะคะ ใครที่สนใจอยากขายสินค้านะคะ ติดตามช่องของเราไว้นะคะ เราจะมีบริษัทต่างๆของเกาหลีนะคะ มาแนะนำเรื่อยๆเลย สำหรับวันนี้นะคะ แนะนำบริษัทนี้ค่ะ Daymellow นะคะ ซึ่ง Daymellow เนี่ย เขาเปิดบริษัทตั้งแต่ปี 2003 เนี่ยผลิตสินค้าเครื่องสำอางสกินแคร์อยู่ราวๆ 51 ชนิดนะคะ ในปัจจุบัน วางจำหน่ายในประเทศตอนนี้คือหลากหลายมากเลยนะคะ จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกค้าที่อยู่ในแถบเอเชียนะคะ ก็จะมีทั้งมาเลเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ อินโดนีเซียนะคะ ฮ่องกง แล้วก็ไต้หวันนะคะ ส่วนในเมืองไทยเนี่ยยังไม่มีตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อมาที่คิมออนไลน์ช้อปปิ้งได้เลยนะคะ ลูกค้าในเกาหลีนะคะของเขาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกค้าออฟไลน์ซะส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็ ตัวสินค้าเป็นสินค้าสกินแคร์ใสๆใช้ง่ายๆนะคะ ไม่ยากเย็นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ เนื่องจากว่าเขามีตัวสินค้าเนี่ย 51 ลายเป็นอย่างน้อยนะคะ ดังนั้นวันนี้เนี่ยขออนุญาต คุยเฉพาะสินค้าที่เขาเอามา เป็นตัวอย่างนะคะ ในการนำเสนอในการคุยในที่ประชุมวันนั้นนะคะ สินค้าตัวที่เขานำเสนอนะคะ น่ารักไหม เว็บไซต์เขาน่ารักนะ สินค้าที่เขานำเสนอนะคะ ก็คือตัวนี้ 2 ตัวนี้เซตสีเขียวๆนะคะทุกคน เซตสีเขียวๆเนี่ย มันจะประกอบไปด้วยสินค้าที่มาจากธรรมชาติมากๆนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าตัวนี้เขาดูแล้วน่าจะเหมาะกับคนไทย เนื่องจากว่า เป็นสินค้าที่ สำหรับผิวแพ้ง่ายแล้วก็ใช้ได้ สำหรับเด็กๆวัยรุ่นก็ใช้ได้นะคะ ใช้ง่าย แล้วก็ช่วยในเรื่องของ ผิวที่เป็นผื่นเป็นแพ้เป็นสิวต่างๆนะคะ รวมถึงใช้แล้วไม่เหนียวเหนอะหนะ น่าจะเหมาะกับอากาศประเทศไทยบ้านเรานะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ เขาจะเป็น เยื่อไผ่นะคะ แล้วก็ ว่านหางจระเข้ แล้วก็กระบองเพชรที่รวมกันอยู่ในเซตสีเขียวนี้นะคะ เดี๋ยวมีอีก2ตัวนะคะ ซึ่ง Daymellow เนี่ย หลังจากที่ดีลกันแล้วเรียบร้อยเนี่ย ต่อรองกันแล้วเนี่ย เขาก็บอกว่าให้เลยเฉพาะคิมออนไลน์ช้อปปิ้ง ถ้ามาสั่งกับคิมออนไลน์ช้อปปิ้งนั้น ไม่มีขั้นต่ำในการซื้อ จะซื้อเท่าไหร่ก็จะให้ราคาส่งเลยนะคะ ซึ่ง ขั้นต่ำของเขานะคะ จะอยู่ที่ 1 ลังนะคะ 1 ลัง อย่างเช่น สมมติว่าเป็น เอเซนต์ ตัวนี้ 1 ลังของเขาอยู่ 40 ชิ้น ก็คือซื้อแค่ลังเดียวก็ให้ราคาส่งแล้วนะคะ ซึ่งถือว่า เป็นการให้ราคาขั้นต่ำแบบมีจำนวน แต่ก็มีจำนวนแบบว่าต่ำๆเลยนะคะ เพราะว่าอย่างถ้าเป็นบริษัทใหญ่ๆเนี่ย อย่างน้อยก็ต้องซื้อ 3,000 ชิ้น 4,000 ชิ้น 5,000 ชิ้น อย่างเงี้ย ถึงจะได้ราคาส่งนะคะ แต่ว่าอันเนี้ย ซื้อลังนึง สมมุติว่าลังนั้นนะมีแค่ 40 ชิ้น ก็คือได้แล้วราคาส่งนี้นะคะ หรือว่า ใน 1 รายการเนี่ย สั่งซื้อมา มีจำนวนส่วนหนึ่ง สมมติว่าจะซื้อ 50 ชิ้นเนี่ย แต่ว่าคละแบบกันมา คละรุ่นกันมาแบบเนี้ย เขาก็ให้แล้วนะคะ เขาก็ใจดีมากๆเลยนะคะ ก็จะมีตัวนี้ที่เขาบอกว่าน่าจะเหมาะกับเมืองไทย เพราะว่า ทดสอบมาแล้วว่าผิวที่แพ้ง่ายๆเนี่ยก็สามารถใช้ได้ แล้วก็ไม่เหนียวเนื้อหนักนะคะ แล้วก็เป็นรุ่นที่น่าจะเหมาะกับเมืองไทย เพราะว่าเมืองไทยเนี่ยเป็นเมืองร้อน ดังนั้นผิวก็จะโดนในเรื่องของแสงแดดค่อนข้างมาก แต่ว่าตัวนี้ผสมว่านหางจระเข้นะ ผสม เยื่อไผ่นะ แล้วก็กระบองเพชร สูตรพิเศษที่สามารถใช้กับผิวได้นะคะ ก็เรียกว่าเป็น เยียวยาผิวละกันนะคะ เนี่ยนะคะทุกคนเห็นไหมนี่ตัวนี้นะคะ ที่เขาผสมเยื่อไผ่ นะคะ ก็จะมี Essence Shooting Gel นะคะ นี่เห็นไหมน่าใช้มากๆเลยนะ นี่ค่ะ ในเรื่องของสิว ตัวนี้จะเห็นชัดเจนเลยนะว่าเนี่ยสิวดำดำแดงแดงน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยก็หายไปนะคะ แล้วก็รูขุมขนเนี่ยก็จะช่วยทำให้รูขุมขนกระชับขึ้นได้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ วัยรุ่นชอบเป็นสิวแบบเนี้ย สิวผุด สิวนิด สิวหน่อยนะคะ สิวไม่มีหัวอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน ก็ช่วยด้วยนะคะ เรื่องสิว อันนี้ คนที่แพ้เหงื่อตัวเองนะคะ แพ้เหงื่อตัวเอง หรือว่า แพ้จากผื่นต่างๆ ก็สามารถที่จะใช้ได้เพื่อลดอาการระคายเคืองได้เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ หลังใช้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ รวมถึงคนที่มีสิวหลังนะคะ หรือว่ามีผื่นที่หลังก็สามารถใช้ได้นะคะ แล้วผลิตภัณฑ์เขาน่ารักมากๆ เป็นใสๆนะคะ ไม่มีสีนะคะ ไม่มีสี ดูคลีนๆเลยนะ ก็อยากจะทำออกมาให้มันดูใช้ง่ายแล้วก็ไม่รก จนเกินไปนะคะ อันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เขาใช้อย่างที่บอกว่าก็จะมีว่านหางเนาะ มีเยื่อไผ่ มีกระบองเพชร แล้วก็นี้เป็นสมุนไพร ตรงนี้เป็นใบบัวบก ที่เราคุ้นเคยนะคะ ก็มีหลายๆตัวที่เขาผสมเข้าไปด้วยนะคะ ก็มีการทดสอบอย่างเป็นทางการ มีการวิจัยนะคะ นี่ค่ะ ผิวหลากหลายพวกนี้สามารถใช้ได้ เพราะว่าเขาทำมาสำหรับเยียวยาผิวที่หนึ่ง เป็นสิว แพ้ เป็นผื่นนะคะ หรือว่าผิวแห้งกร้านนะคะ สามารถใช้ได้ โอเค แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะคะที่น่าสนใจ ตัวนี้ ที่อยู่ตรงนี้คือสามารถสอบถามราคาได้ทุกตัวเลยนะคะ สามารถสอบถามราคาได้ทุกตัวเลย ที่เป็นแบรนด์Daymellow ค่ะ ถามได้เลยนะคะ ตัวนี้น่าจะออกใหม่นะคะ เพราะว่าเพิ่งเคยเห็นตอนที่คุยกันก็คือไม่เห็นแล้วนะคะ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่เป็นแป้งนะสำหรับรักษาสิวนะคะ เพราะว่ามีส่วนผสมของซิก้า ซึ่งซิก้าเนี่ยก็จะดูแลในเรื่องของผิวที่เป็นสิวจะใช้ดีนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่เน้นใช้สมุนไพรและของที่มาจากธรรมชาตินะคะ เป็นสายคลีนๆเลย ไม่มีอะไรหนักๆนะคะ ในเรื่องของมาสก์อันนี้ก็น่าสนใจ มาสก์ที่เห็นนะคะ มีทั้งหมด 3 สูตรนะคะ สีเขียว ตัวนี้ จะให้ความ นุ่มชุ่มชื่นกับผิวนะคะ ซึ่งมีส่วนผสมของ หยกนะคะ เขาเอามาสกัดยังไงไม่รู้เป็นสูตรลับของเขานะคะ หยกตรงนี้ มันมาอยู่บนแผ่นมาสก์หน้าของเราได้นะคะ และต่อไป เป็นสูตรที่เรียกว่า เป็น สูตรเพชร ขออภัยค่ะ มันเข้ามาหน้าโฆษณานะคะ อ่ะ นี่ค่ะ เป็นสูตรที่เขาใช้สารสกัดจากเพชรนะคะ มาช่วย เรื่องของเพชรเนี่ย ช่วยในเรื่องของไวท์เทนนิ่งนะคะ ช่วยให้ผิวขาวใส กระจ่างขึ้นอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ ก็เป็นมิติใหม่ในการที่เราจะมี สารสกัดจากเพชรเนี่ย มาอยู่บนมาสก์หน้าของเรานะคะ แล้วก็สูตรสีน้ำตาลนะคะ มี3สูตร สูตรสีน้ำตาล จะช่วยในเรื่องของลดเลือนริ้วรอยนะคะ สูตรสีน้ำตาลเนี่ยทำมาจากทองคำนะคะ จะเห็นได้ว่า 3 เซตนี้เป็น 3 เซตที่ เขาก็ภูมิใจนำเสนอ เพราะทุกอย่างก็ใช้ของที่แพง แล้วก็ ที่อื่นเขาไม่ใช้กันนะคะ อย่างโอเคทองเนี่ยเราอาจจะเห็นว่ามีหลายๆที่ใช้ใช่ไหมคะ แต่ว่าในเรื่องของเพชรหรือว่า หยกเนี่ย ก็หายากอยู่นะคะ แล้วก็ Daymellow ดีอยู่หนึ่งอย่างก็คืออย่างใหญ่ๆแหละที่พวกเราชอบ คือราคาไม่แพง ราคาน่ารักนะคะ ทุกคนเห็นแล้วว่า ราคาประมาณนี้ ไม่แพงหรอก อันนึงเนี่ยอย่างโฟมล้างหน้านะคะ โฟมล้างหน้าทำมาจากใบชา 9,900 วอนเองนะคะ อันนี้เป็นราคาขายปลีกนะคะ ที่เห็นในเว็บนี้เป็นราคาขายปลีกนะคะ อย่างตัวนี้ ก็แค่ 6,400 วอนเอง แล้วก็ขายดีด้วย อย่างเช่นตัวนี้อันแรกที่แนะนำไปนะคะ 30,500 วอน แต่ว่ามาเป็น ใหญ่นะคะ หมายถึงว่า ขวดใหญ่ใช้ได้นานด้วยนะคะ แล้วตอนนี้ก็มีโปรด้วยก็คือซื้อตัวนี้แล้วก็แถมตัวนี้ด้วย นะคะ เซรั่มนะคะ ในราคา 30,500 วอน ถือว่าถูกมาก เรามีราคาส่งให้ที่ถูกกว่านี้ ถ้าใครสนใจ Product line ของ Daymellow ไม่ว่าจะตัวไหนก็ตามที่อยู่ในเว็บไซต์นี้นะคะ สอบถามมาได้ที่ Kim Online Shopping ค่ะ เรา คุยกับบริษัทเรียบร้อยแล้วว่าใครที่ ซื้อผ่านทางเรานะคะ จะได้ราคาพิเศษกว่านี้อีก ราคาถูกกว่านี้อีกนะคะ สำหรับสายที่รัก การใช้แบบสุขภาพ แพ็กเกจดูง่ายน่ารักน่ารักมินิมอลนะคะ แล้วก็สีสันเนี่ย ไม่มีตัวไหนฉูดฉาดเลยเห็นไหมคะ น่าใช้นะ รับรองว่าพกออกมาเนี่ย ดึงออกมาใช้เพื่อนๆต้องถามแน่นอนเลยว่า อุ๊ย ยี่ห้ออะไรหรอ น่ารักจังเลยนะคะ ก็ยังไงก็ฝากด้วยนะคะสำหรับ Daymellow ค่ะ